สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูแมคโครจมนะครับ พอดี เสียบุตรครับเสียบุตร FC ดัมซิ่งนะครับ วันนี้พี่วุฒิมาที่สุรินทร์นะครับ ผมมาดูแมคโคร
แมคโครจม
มารอดูแมคโครจมนะครับ ตอนนี้ก็กำลังมองหา ที่ติดสติกเกอร์นะครับ เสียวุฒิ รถดั้มซิ่งดินด่วนนะครับ รถดั้มซิ่งดินด่วน FC ท่านใดรู้จักก็ ทักทายพี่กันด้วยนะครับพอดีมา เจอกันอยู่ท่ามกลาง ข้างถนน ถนนที่สุรินทร์นะครับ โอ้ยสติกเกอร์ รถมีแต่สติกเกอร์เลย มีพี่ชาติมีท็อปแท็บมีโอ้ยหลายคนเลย
กำลังหาที่ติดเพิ่มไม่รู้จะ
ยังไม่มีของเสียนุ้ยนะ
มีไหม
ไม่ใช่
แต่ไม่มีที่ติดไหมล่ะ
นี่ครับวุฒิ
กระจกมันติดไม่ได้
ออกอีกคัน ออกอีกคันไป นี่ไงขบวนนี่ไงพี่ บนนี่นะ ตัวใหญ่ไหมอ่ะ
โอ้ยมันบังไงนั่น
อ๋อบางมองไม่เห็นใช่ไหม สติ๊กเกอร์ใหญ่ไหม
โอ้ยผมรู้แล้ว เดี๋ยวเอาตัวนี้ออก
ออกได้ไหมลอก ต้องใช้น้ำยา เอาก่อนไปดูแมคโครจมก็ รอทีมงานมา <laughs> ลาก ยังไม่มีใครมาเลยครับ เสียวุฒินี่ตื่นมาแต่ตี 5นะครับ
มาตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
มาแต่วานแล้ว มาแต่วานแล้วไม่มีใครเงียบกริบนะครับ
โอ้นั่นติดตรงนี้
นั่นแหละ
คนเนาะ
เอาติดเลยพี่ติดเลย โอ้ ไปได้ของใครมาอีกเนาะนี่ ของใครอุ้ยตัวใหญ่แท้
เสียพีทติดไม่ได้ว่ะ
โอ้ใหญ่จริงพี่
โอ้
ตรงนี้ไง
ข้างนี้นะ นี่นะนี่นะ ฮะ
นี่ไงตรงนี้พอดีเลย
นี่นะตรงนี้นะ
โอ้สวยลงอีกไหมพี่ โอ้ <laughs> เริ่มจะเต็มคันแล้วสติ๊กเกอร์นะครับ ดูดิ วุฒหาที่ลงสติ๊กเกอร์แล้วครับ
ตรงนี้ได้ไหม
ได้อยู่
เอาตัวนี้ออก
อ่า
มันได้ปิดอะไรไหม
อันนั้นเริ่มจางเนาะตัวเก่าเริ่มจางแล้ว เสี่ยพีทอยู่ไหนพี่ โอ้ ได้สติ๊กเกอร์มาจากยโสเลยครับ นี่ อาวุธของเราครับ
ก็ดีเลย
นี่
เดี๋ยวต้องเอาตัวนี้ออก
นั่นแหละ สติ๊กเกอร์เยอะมาก เหลือที่ยังไม่ได้ติดอีกประมาณ กว่าร้อยก็เกินร้อยแล้วมั้ง ครับ อ้าวตอนนี้ก็มี FC ติดตามกี่ sub แล้วตอนนี้
ครับ
700,000 700,000แล้วครับ นี่ ก็ ถือว่าเป็น นะ
เยอะเลยครับ
เยอะแต่ sub แหม มีคนติดตามพี่แกประมาณ 700,000 กว่า sub แล้วครับ เอาทำการ แกะแล้วครับ ใช้กระบะนะออกฟอร์จูเนอร์สักคันพี่
ขอเงินหน่อย
ฮะขอเงินจาก FC ยังไงก็เข้ามา ติดตาม ผลงานของเสี่ยวุฒิได้ครับ ตาม ตอนนี้จะลงยันแล้ว มารอดู ปฏิบัติการ กู้รถขุดออกจากหล่มครับ นะแต่ตอนนี้ก็ ยังไม่มีใครมาเลย ก็ ถ่ายกันเองนี่แหละ ถ่ายกันเองครับ งามแล้วงามแล้ว เสี่ยวุฒิดีเล่นลายเลยครับ แถวแถวแถว นี่ยังว่างอยู่ข้างล่างนะซ้ายขวาเนี่ย
ไหน
<laughs> ติดพวกนี้ไม่ผิดกฎหมายนะ ไม่ผิดกฎหมายใช่ไหม
ผิด
ไม่ผิดเนาะ อ๋อ นี่ครับสวยๆครับ